สวัสดีค่ะ อันนี้เราจะมา ทำ vlog 1วันนะคะ สำหรับการมาสอบ1วันของเราวันนี้เป็นวันที่2สำหรับการสอบแล้วนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูไง แต่ว่า ก็จะมาถ่ายวันนี้ให้ดูนะ ตอนนี้เรากำลัง จะไปเข้าแถวแล้ว เดี๋ยวเรา ทำ vlog วันนี้ให้ดูนะคะ ว่า1วันกับสำหรับการสอบปลายภาคของเราเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรากำลังไปเข้าแถวแล้ว เราลุ้นกันนะว่าวันนี้เราจะเข้าแถวกันกี่คน เอามาเข้าแถวแล้วนะคะ แล้วเข้าแถวกับเพื่อน2คนค่ะ เพราะว่าใช่ <laughs> เพราะว่าเพื่อนเราอยู่บนห้องนะคะเรามาเข้าแถวเพราะเพื่อนๆบางคนก็อ่านหนังสือเนาะ แต่ว่าเดี๋ยว เราเฮ้ยเห็นหลานใจแล้วนะ อันนี้เรามาเข้าแถวกับเพื่อน2คนนะคะ และทีนี้เราก็ อีกวันนึงเขาก็จะเคารพธงชาตินะ นั่นแหละเดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูเรื่อยแหละว่า1วันสำหรับการสอบของเราปลายภาคอ่ะมันจะเป็นไงบ้าง ตอนนี้เรามาเข้าแถว3คนแล้วนะคะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูเวรประจำวัน
ต่อไปก็จะเป็น
ขึ้นให้การอบรมนักเรียนนักเรียนเคารพ
คุณครูขึ้นมาอบรมนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเรารอดู อันนี้เรากับเพื่อนๆก็จะมาจะน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าบางคนก็ยังไม่
สวัสดีครับ
มาโรงเรียนด้วย แล้วก็บางคนก็จะอยู่บนห้องรออ่านหนังสือนะ
ก็ใช้เวลาไม่นานคงไม่ ต้องนั่งนะครับ
นั่งค่ะนั่ง
เรื่องเลขที่จะพูดก็เห็นกันบ่อยมากนะครับ ก็วันนี้ก็
เรากำลังเดินขึ้นห้องแล้วนะคะ
วันนี้กูแบบกระเป๋าหนักตึงๆอ่ะ เอา
เอามา
อัดคลิปอยู่กับบอก
ก็ไม่เป็นไรก็แค่กระเป๋าหนักเฉยๆนี่
อุ้ยกูสิลื่น มึงทำไมเราชอบเดินมาทางนี้วะถ้าเราเลื่อนใบไม้ตายเราจะทำยังไงอ่ะ
ไม่ อย่างแรกเลยก็คือเราจะเขิน
เออ ก็จริง หาก่อนไหมพี่
ไป แค่เดินเนี่ยก็ไปแล้วครึ่งคลิปอะ
เรานั่งรอเขาก่อนไหม
รอใครอ๋อ
รอคนออกจากสหกรณ์
รอหน้าประชาสัมพันธ์ไง
เออ
อยากไปซื้อน้ำอะ ใช่เนบีบี
ฝั่งนี้ซื้อกาแฟแต่กูไม่ฝั่งนี้ซื้ออย่างอื่น
เด แค่ซื้อกาแฟก็เป็นงานยากของมันแล้ว
กูบอกให้มันบอกว่าจะไปซื้อที่เซเว่นจริงๆมันซื้ออย่างอื่นได้แต่ก็อย่าลืมดีกว่า สงสาร อยากแดกไก่ย่างอ่ะ ที่เพื่อนแวะซื้อเมื่อวานอ่ะ
อยากกินไก่หาดใหญ่
ว่ามันอร่อยนะเออก็นั่นแหละ
เหรอ
กูบอกมึงอ่ะ
อุ๊ยบอกบายน่าจะซื้อนะ
เราจะรอแย่งมันกินใช่ไหม
ใช่
กันนะ
นึกว่าเสียงเพื่อนเรา
เออเหมือนจริง
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นห้องแล้วคนเยอะมากเลยนะคะแล้วเรา
เราไม่เดินขึ้น
เดินไปนั่นแหละ
<laughs>
ทีนี้เราก็จะไปรอเข้าสหกรณ์นะคะซื้อน้ำซื้ออะไรจะได้ไม่ลงมาบ่อยแต่ว่าเราก็จะได้ลงมาบ่อยเหมือนเดิม
เพราะเราชอบเดิน
แดดโคตรจ้า
มันเบื่อจัง
วันนี้ทุกคนก็จะใส่ชุดนักเรียนมานะคะเพราะว่าเป็นวันสอบ ไอ้ก้าวตัวนั้น
หนาวเหรอไหน
นะ
ไหน ไหนอ่ะ
ข้างครูสร้อยสังวาน
อ๋อ มันไม่มองเราเลย
เจ้ โอ้ยมันเห็นนะ
ไปเรานั่งหน้า
เดี๋ยวเราจะนั่งรอให้คนออกจากสหกรณ์ก่อนนะ
ออก
แล้วเราก็ค่อยจะเข้าไปซื้อน้ำ ซื้ออะไรเยอะแยะ เราสอบเสร็จแล้วนะคะลงมากินข้าวกับเพื่อนๆนะเดี๋ยวพาไปดูเพื่อนๆนะคะ นะคะเพื่อนๆเรากำลังหา เพื่อนเรากินข้าวมันไก่นะคะเดี๋ยวเราจะไปหาโต๊ะไว้รอเพื่อนๆนะคะ แล้วเราก็เจอเพื่อนเราอีกด้วยนะคะเพิ่งลงมากินข้าว เพื่อนเรากินข้าวอร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวไปนั่งโต๊ะรอเพื่อนนะคะ นั่งตัวนี้รอเพื่อนดีกว่า มาพี่ วันนี้เราไม่หิวนะคะก็เลยจะไม่กินแต่ว่าก็ลงมากับเพื่อนนะ วันนี้สอบ3วิชานะคะตอนเช้าแบบ ชิลๆที่แบบไม่ชิลนะคะเพราะเราสอบภาษาไทยเพื่อการศึกษาต่อ40ข้อแล้วแบบว่ามันเยอะมากๆนะคะเหมือนอ่านบทความเรียงความแล้วก็ตอบแล้วทีนี้เราก็ต้องมาเขียน ความมุ่งหวังที่เราจะได้ไปเรียนมหาลัยนะคะซึ่งก็10คะแนนถ้าไม่เขียนก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าเราก็ต้องทำเพราะมันเป็นข้อสอบนะคะแล้วเพื่อนเราก็มาอีกแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ บอกไง
บอกผู้เดียว
<laughs> เดี๋ยวถ้าเราขึ้นไปห้องรอสอบเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ
อีก2 วันจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ ขอให้มีความสุขนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
เสียงที่เท่าไหร่วะ
เจ้าหนักนั้นไหมล่ะ
ตอนนี้เราสอบเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังนอนพักผ่อนอันนี้เพื่อนเรานะคะ แล้วเพื่อนเราก็เหมือนจะเป็นโควิดนะคะ แต่ว่าเราก็ยังนอนด้วยกันอยู่เลย <laughs> เออคือจะเป็นโควิด วันนี้นะคะเราสอบกี่วิชาวะ 5เฮ้ยกล้องอยู่ตรงนี้ นี่อย่างน้อบาท วันนี้เราสอบ 5 วิชานะคะ แล้วก็สอบได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เพราะว่าอันที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะคะ อย่างเช่น ชีวะแล้วก็เคมีนะคะ วันนี้สอบ 5 วิชาสอบไม่ได้แล้ว 2 <laughs> เท่า อันนี้ก็เป็น 1 วันสำหรับการสอบปลายภาคของเรานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เหลือพรุ่งนี้อีก 1 วันเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูนะคะพรุ่งนี้อีก 1 วัน บ๊ายบาย